มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับ อยู่ในเกม Division 2 กันครับ Year 5 Season 2 กันแล้ว วันนี้เรามาทำบิวครับ บิวเผา 360 องศาบอกได้เลยครับ เผางานนี้ พลานุภาพร้ายแรงมากครับ แรงจริงๆ และที่สำคัญครับ ดูให้จบคลิปนี้ครับ จะมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นครับ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้โอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมาก ทีนี้กลับมาที่คลิปครับ เผานะครับ 360 องศานะครับ รอบทิศจริงๆ วางตำแหน่งตัวเองไม่ดี อยู่ในทำเลไม่ดี ตัวเราเองตายได้เหมือนกัน โอเค โยนไปแล้วครับเผา รอบทิศครับ ไม่รอด ติดไฟกันทุกตัว Global Event หน้า บอกให้ศัตรูติดไฟ ไม่มีปัญหาเลยครับทำง่ายเลย นั่นไงครับร้ายแรงขนาดกล่องกระสุนติดไฟยังระเบิด โดนตัวเราเองได้ มาดูที่บิวกันครับ ผมใช้สายไฟวอลครับ เพื่อที่จะได้เผาและติดนาน ส่วนปืนนะครับ ผมไม่ได้ไมล์หรือว่าไม่ได้วอลลี่อะไรมาก เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ หรือว่าจะใช้ ปืนตัวใหม่ครับที่เป็น Exotic ที่มีชื่อว่า Iron Lung ตัวนี้นะครับ ปืนนี้ก็จะเป็น LMG ครับที่มี Talent นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เรายิงออกไปครับก็จะมี Heat Meter นะครับ Heat Meter ก็จะเป็น 50% ของ magazine ของเรามี 100 นัด ยิงออกไป 50 นัดครับ ก็จะเกิด Heat Meter Heat Meter เต็มเมื่อไหร่ครับ ก็จะยิงให้ศัตรูติดไฟได้เหมือนกัน แต่เสียดายครับ reload นานเกินไปครับ เลยไม่ใช้ อีกปืนหนึ่งครับที่น่าแนะนำก็คือ Pyromaniac ครับ ตัวนี้เป็น AR ครับ เป็นแบรนด์เนมครับ ที่มี talent ที่มีชื่อว่า Perfect Ignite ครับ จะทำ damage เพิ่มขึ้น 25% สำหรับศัตรูที่ติดไฟนะครับฆ่าไปได้ 3 ตัว ตัวถัดไปเราก็จะยิงติดไฟ ใช้ได้ดีเหมือนกัน ลองไปหาใช้กันดูนะครับ ทีนี้กลับมาที่อาวุธของเราครับ ผมใช้ปืนพกครับ ธรรมดาที่มี talent ที่เป็น Instinct นะครับ ทุกครั้งที่เรายิงใส่ศัตรูครับ ก็จะเพิ่ม damage ให้ skill ของเราเข้าไปอีก 15% เป็นระยะเวลา 5 วินาที ก็จะยิงเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ skill เราก็จะได้แรงขึ้น มาที่หน้ากากครับ หน้ากากวาย ได้ Status Effect 10% Hazard Protect 10%แล้วก็ 12% Skill Haste นะครับ ทีนี้มา gear set ใหม่ครับ Exuro นะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ มาเริ่มกันที่ใส่ 2 ชิ้นก็จะได้ระยะเวลาในการเผาเพิ่มขึ้นมาอีก 20% และก็ 15% สำหรับ skill Haste ครับ 3 ชิ้นก็จะได้เผา damage นะครับ damage เพิ่มขึ้นไปอีก 40% 4 ชิ้นครับจะได้ป้อมไฟหมุน 360 องศาครับ แต่ป้อมไฟเราไม่ต้องห่วงครับ ไฟตัวนี้ไม่ทำลายเราครับ เราไม่มีปัญหาครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา reset หรือว่า cooldown หมดป้อมไฟเราก็จะเป็นระเบิด ผมก็จะใส่ทั้งหมด 4 ชิ้นก็จะมี Status Effect แล้วก็ใส่ mod Skill Haste เข้าไป ส่วนชิ้นอื่นๆ ก็จะเป็น Status Effect มี mod ก็ใส่ Skill Haste ครับ ส่วนเสื้อนะครับ ก็จะมี Talent เพิ่มระยะการติดไฟเข้าไปอีก 2 เมตรนะครับ จากศัตรูที่ติดไฟ โอเค 4 ชิ้นลองไปหากันดู ปรับเปลี่ยนไม่ยากแต่งไม่ยาก ถือว่าเป็น template นะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆ ส่วนหัวเข่าผมใช้ Golden Gear ครับ ที่จะได้เป็น Status Effect เพิ่มขึ้นมาอีก 10% Attribute ก็จะใช้ Status Effect แล้วก็ใส่ Skill Haste เข้าไป แน่นอนครับ ป้อมไฟของเราครับ แต่เสียดายครับ cooldown ตั้ง 35%แต่แลกกันมากับ burn damage ครับ เผาความแรงของการเผาของเรานะครับ ได้ที่180,000ทีนี้มาดูการใช้งานครับ ณ ตอนนี้ผมก็ skill ติดๆดับๆครับ โยน skill ออกไปครับ เราสามารถปิดเปิดได้นะครับ เปิด skill ก็ค่อยๆลดลงนะครับ สังเกตแล้วเราก็ปิด ผมก็จะใช้ลักษณะนี้ เปิด เดินเข้าไปใกล้ๆครับ ไฟก็ไม่ทำอะไรกับเราได้เราก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้ครับ ปิดแล้วก็เปิด สังเกตเอานะครับว่าเราจะใช้ที่มือซ้ายหรือมือขวา เราก็ปิดแล้วก็เปิดอย่างนี้เอา เสร็จแล้วเราไม่อยากใช้นะครับ ก็ reset เขาก็จะเป็นระเบิด ทีนี้มาดูสถานการณ์จริงครับ ช่วงนี้ผมยังไม่รู้วิธีแก้ skill ครับ โยนออกไปไม่ได้ก็เลยต้องวิ่งเข้าไปครับ เมื่อเราวิ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บเผาเมื่อเราเผาเสร็จปุ๊บผมก็จะใช้โดรนนะครับ เข้าไปช่วยยิง หรือว่าตัวเราเองก็ช่วยยิงครับ ประมาณนี้เลย รอบข้างของเราไม่ว่าจะเป็นถังระเบิดถังแก๊สหรือว่าถังน้ำมันอยู่รอบข้างระเบิดหมดนะครับ อยู่ใกล้ๆซวยได้เหมือนกัน เช่นกรณีของผมครับ ที่แน่ๆครับ คลิปนี้ดูกันยาวๆครับ สิ่งที่เกิดขึ้น โอกาสเกิดขึ้นน้อยมากครับ ระยะเวลาที่ผมเล่นมาหลายๆชั่วโมงนี้ ผมเพิ่งเกิดขึ้น2 ครั้งเองครับ เอาละทีนี้ไม่ตัดต่อคลิปเลย ให้ดูกันต่อครับ หลังจากที่เราตายครับ วิ่งไปต่อครับ ลักษณะการใช้งานผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แต่เสียดายที่ cooldown เขายาวครับแถวนี้มีกระสุนพิเศษเติมสักหน่อยครับ แล้วก็เข้าไปโจมตีศัตรูครับ เมื่อเราโยนไม่ได้ แต่เรารู้ว่าจุดเกิดของศัตรูอยู่แถวนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยๆคืบคลานเข้าไปครับ ตอนนี้ยิงสักนิดหนึ่งครับ เอาละปิดจุดเกิดของเขาแล้วก็เปิด แล้วก็เผา เรียบร้อย ที่เหลือก็เคลียร์พื้นที่ครับ เสียดายนะ เผาแล้วไม่ลาม ถ้าเผาแล้วลามนี่คงสนุกเลย เผา เรียบร้อย เมื่อศัตรูติดไฟก็ถือว่าเป็นการเบรกเกมเสิร์ฟช่วยเราในการยิงได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่างว่านะครับชุดนี้ยิงไม่แรง เสียดายจริงๆ เดี๋ยวต้องปรับครับ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ ตามอัธยาศัยเลยครับ ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกัน นี่ก็เผา แรงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ปิดเปิดปิดเปิด ศัตรูติดไฟเราก็ยิงครับ ศัตรูไม่ยอมออกมา เก็บของแดงก่อนงก เผื่อเกม error เกม hang เดี๋ยวของหาย ศัตรูติดไฟแล้วครับ ทำ damage ต่อ แม่กลัวไฟนะเนี่ย ไฟเราแรงครับเขากลัว เก็บก่อน รอจังหวะ รอ wave หน้าครับ เพราะ cooldown นาน เรียบร้อย ดูสิครับ cooldown ผม 20 วิ นานเกิน เดี๋ยวต้องปรับครับ
Detecting additional hostile contacts.
มาแล้วมาเติม รอ cooldown ครับ จังหวะรอ cooldown ก็ ยิงได้ก็ยิงครับ เบรกเกมเสิร์ฟไปก่อน เดี๋ยวให้สังเกตจุดที่ผมวางป้อมไฟดีๆนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็ตี Control Point ขึ้นข้างบนหลบตามสูตรเดิมครับ ศัตรูเข้าใกล้ป้อมไฟก็เปิดสวิตช์ครับ แล้วก็เขาจะได้ไหม้ไป เพื่อนๆก็จะได้ยิงง่ายขึ้นครับ เขาก็ทำ damage กับเราไม่ได้ ศัตรูมาเติมนะครับ เราก็รอ รัศมีของการเผาก็ไกลดีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่วงเล็กๆเลย ขึ้นมาข้างบนนี้มองเห็นชัดครับ มาใช้โดรนเขาช่วยครับ damage ไม่มียิงไม่แม่น เอาโดรนเข้าไปช่วยแค่นั้นเองครับ มาใกล้ๆแล้วใช่ไหมเผา เมื่อเราเผาได้ครับเขาก็เสียอาการเราก็ยิงครับ วิ่งมาแล้วตัวเผาเองอ้าวของแดงตกครับ1 Control Point 2ของแดงอ้าว สรุปว่าให้ดูบิวหรือดูของแดงกันเนี่ย <laughs> เป็นอย่างนี้แหละครับ ทีนี้ก็ดูกันยาวๆเลยนะครับสำหรับการใช้ บิวป้อมไฟตัวนี้นะครับต่อไปเวลามี Global Event ทำให้ศัตรูติดไฟก็คงจะไม่ยากแล้วครับใส่ชุดนี้ก็ไปเผาเผื่อเพื่อนๆคนไหนใช้ KEM Launcher ไม่ถนัดก็ใช้ป้อมไฟตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้ถามความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับตอนนี้ ป้อมไฟตัวนี้น่าจะใช้ในด่านนะในห้องแคบๆเข้าด่านแล้วเผานะน่าจะเผาได้ทั้งห้องสบายๆเลย พื้นที่โล่งอย่างนี้รัศมีทำการไม่ทั่วถึงครับ ถ้าเข้าด่านนี่โอ้โหเต็มๆในแต่ละห้องที่เราผ่านนะจบ สบาย เอาละ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับเปลี่ยนปรับใช้กันดูนะครับ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
Supply room access unlocked.
Nice work, everyone.